เบียดเบอร์เก้าอ่ะ
นี่ไหนเบอร์เก้าใช่ไหม
อืม เนี่ย
เอาละแถว นี่อันนี้บีบเหยื่อผสมน้ำนิดนึง ให้เหยื่อมันนิ่มๆนะครับ นิ่มๆหน่อย อ่าพอนิ่มแล้วก็บีบ โปะบีบโปะนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแน่นมาก อ่า นี่นะครับ พอลูกกลมปุ๊บฉีดด้วยหัวเชื้อเลย สีแดงนะโชว์ย่อหน่อย ของแท้จะได้รู้ว่าใช้จริง ได้จริงนะครับจะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมอันนี้ใช้เบ็ดตัวเดียวกันติดสวะ ไปลุย
เออเจอกัน ไปดิพี่เข้าไปดิพี่อยากเข้าเหรอเข้าไปดิ